ข้าวหมูแดงหมูกรอบนครปฐมที่ไม่ต้องไปกินถึงนครปฐมนี่ครับข้าวหมูแดงหมูกรอบจังหวัดกำแพงเพชรการันตีร้านเด็ดแนะนำโดยวงใน ถ้าวงในแนะนำไม่ต้องกลัวผิดหวังรับรองเด็ดจริงครับบรรยากาศในร้านนะครับก็จะสบายๆนะครับวันนี้ผมจะสั่งเป็นเมนูหมูกรอบหมูแดงพิเศษนะครับแต่ไม่เพิ่มไข่นะครับหรือใครที่ไปนะครับตามที่ช่างเปิ้ลรีวิวนะครับก็จะสั่งเป็นเพิ่มไข่ได้นะครับร้านนี้คือร้านหมูแดงนครปฐมนะครับมาแล้วครับข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ช่างเปิ้ลสั่งนะครับระหว่างนี้เราก็รินชานะครับน้ำแข็งกับแก้วนี่บริการตัวเองนะครับส่วนชาเขาจะมีไว้ที่โต๊ะนะครับส่วนทางร้านจะมีพริกนะครับพริกน้ำปลานะครับแล้วก็ต้นหอมไว้แกล้มนะครับส่วนซีอิ๊วตัวนี้นะครับจะออกเป็นซีอิ๊วหวานนะครับยังไงก็ลองชิมกันก่อนนะครับเพราะว่าน้ำราดหมูแดงก็ค่อนข้างมีรสชาติหวานมาแล้วนะครับเพราะว่าช่างเปิ้ลจะชอบรสชาตินี้มากนะครับเราจะโรยพริกตัดไปนะครับโดยที่เราจะไม่เพิ่มน้ำปลานะครับเราจะเอาแค่พริกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราตักพริกมาก็จะมีเค็มน้ำปลานิดๆมาแล้วนะครับหนึ่งคำที่เราใส่ไปนะครับมีหมูแดงหมูกรอบนะครับแล้วก็มีพริกนะครับแล้วก็แอมด้วยต้นหอมสักคำหนึ่งนะผมบอกเลยนะครับเป็นคำที่อร่อยมากเลยนะครับซูโค่ยครับแนะนำครับร้านหมูแดงนครปฐมที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับการันตีโดยวงในนะครับใครมีร้านดีร้านเด็ดที่จังหวัดกำแพงเพชรแนะนำช่างเปิ้ลทีครับช่างเปิ้ลจะไปกินครับไม่ว่าเมนูไหนหรือร้านสไตล์อะไรนะครับถ้ายิ่งว่าร้านเป็นเพิงๆยิ่งดีเลยนะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะไปรีวิวให้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ